ช่างเก่งครับ
สวัสดีครับ
มีคนถามมาว่ายางซิ่งสามารถใช้ขี่ในเมืองได้ไหม
ขี่ได้ครับขี่ได้ มาดูกันดีกว่าสายซิ่งกับเอาเปรียบง่ายๆสายซิ่งกับสาย touring ดีกว่าสายซิ่งนะครับยางจะนิ่มขี่สบายขี่สนุกก็จะเป็นประมาณทรงนี้ สายซิ่ง
เนี่ยเขาเรียกก็คือยางซิ่ง
นะครับผม ใช่ก็อย่างก็หล่อๆก็สายฟ้านะ
ไม่ค่อยมีดอก
หล่อๆนะครับผมส่วนสาย touring ช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกน้ำท่วมก็จะเป็นประมาณทรงนี้ ขี่ใช้งานได้ดีใช้งานได้ทนใช้งานได้นานนะครับก็อยู่ที่คุณอยากจะใช้ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนผมจะแนะนำก็เป็น ตัวนี้ นะครับลายเยอะๆไว้ก่อนรีดน้ำดีนะครับที่ผมบอกไว้ส่วนตัวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันแต่คุณก็ต้องขับขี่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับการรีดน้ำมันน้อยแต่ว่าการเกาะพื้นถนนมันก็ใช้ได้นะครับคุณต้องเลือกยางในสภาพ สภาพภูมิอากาศดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวควรใช้แบบไหน ถ้าอยากรู้รายละเอียดลึกๆมาที่ร้าน RAIDENFORCE เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มเปิดทุกวันไม่มีปิดจะเจอผมแน่นอนและทีมงานขอบคุณครับ